น้อง เดชซักข้าเพื่อนไม่ได้ไม่ได้เลยสักคนเดียว เมียมันไม่สบายบ้างน้องมันป่วยบ้างไม่เคยไปไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเลย เลวไหมเลว อุบาทใช่ เดี๋ยวก่อนดักก้อนอีหวาเปื่อนนั้นต้องแล่เราเสียก่อน ทำไมอะพี่แก้ว ถ้ามึงชวนไปจับปึ้งชวนไปโล่นอกชวนไปลงอ้วนมันเพย นี่ชวนไปรอบเจ้าเมืองแล้วค่อยมันเพย นี่กูเจมานี่ไม่ใช่กูมารอบเจ้าเมืองอ่ะแล้วมาไหมอ่ะ ถึงมาตามผมเลยกันแล้ว กูไปเอาชอบกลับ ปะ ไปเอาชอบกลับ ชอบเคยเห็นกูเหลือกโทกแล้ว มันชอบนี่ พี่แก้วนี่พูดน่าเกลียดเนาะจริง ก้นเรานี่เดชซักมึงบวชทดแทนพระคุณแม่จ้ะ เรื่องที่แล้วก็แล้วกันเพยมันเป็นเวรเป็นกรรม ถ้าพี่แก้วพูดอย่างนี้ไม่ต้องติดตามผมมา เนี่ยน้องเห็นไหมในที่สุดคนที่รักน้องเดชซักจริงๆพี่ทองคนเดียวเท่านั้นจับมือน้อง พี่ทองไม่ทิ้งผมไม่ทิ้งเรียกน้องทองที่ ไอ้ต้องเตมามันจะมันรักมึงแต่มันก็โลกอย่ารวงมันเหนียวหัวครอกใช่ มันมามันเหนียวไอ้ดวงมันใช่ คนเรามันต้องยืนหมูยืนแมวกันเลยแก้วกูลิดเปล่าได้กินพวมจริงเดี๋ยวน้ำเปล่าก็กูให้เขาแหละ ใช่พี่ทองเรามาแก้ปัญหากันตรงนี้ดีกว่า ที่ไม่มีใครไปกับผมนะผมรู้ว่าผมไม่มีเงินทอง พี่ทองพอจะมีวิธีการไหนให้ผมมีเงินสัก 30,000 ไหมผมจ้างมันเลย 30,000 กับ 30,000 พ่อกับผมคิดว่าคงพอ นี่ตะหนองเด็ดสักบอกผีเด็กครั้งแรกได้เสียแล้วเหรอครับ30,000 แน่นอน ถ้าได้พอได้สัก 30,000 ออก10 บาท ให้ผ่อนไปสักออก10 บาทก่อน ทำไมอ่ะเสียขาเล่าไว้ก็กัน ติดอยู่ออก10 บาท8 ปีแล้วปรินก็แล้วจนก็ขึ้นเจอบนตู้ร้านนายทองพรุ่งนี้ จริงเลยพี่ทอง คุณลืมไปแล้ว เดี๋ยวพี่ทองพูดเรื่องผมพี่ทองว่าเงิน 30,000 นี้จะเอาที่ไหนได้ คือวันนี้กับน้องเดชซักมันมี3 วิธีการ น้องเดชซักเหลือก็เลยสักหนึ่งวิธีการเจ้าแบบไหนก็ได้แต่เราจะได้เงิน 30,000 โอ้โหขอบคุณพี่ทองครับ วิธีที่หนึ่งทำไง เดินกับฮะเดินกับเดินเดินยังไงเดินบนด้นเดินเดินเหนื่อยเพราะด้นกวางมันยาวเดินผีเดินมุมตาด้นซ้ายน้องเดชซักเดินถากว่าให้แก้วเดินกลางด้น เดินทำไมอ่ะโอ้น้องคิดไหมก็ไปจือกล้องจือปักจือปลาจือหญ้ากันบนด้นก็ต้องตำเบียร์เล่นมั้ง พอเราพบเราเก็บไว้พบเก็บไว้พบเราเก็บไว้แล้วว่างอีกจุดด้นต้องกรอบ30,000โอ้ช่วยวะ วางแผนการหาเบี้ยเหลินบนดนเลยเว้ย กูว่าเดินกันตึงป่าหมาก็ไม่พบ วิธีนี้มันไม่ได้ผลเราไม่ต้องจะไปเดินให้เจออะไรตั้ง30,000นะ ไม่เอาเขาวิธีไม่แล้วมันจะมันยังวิธีเดียว วิธีที่สองเอายังไงพี่ทอง ค้าขายครับค้าขายครับแต่อย่างนี้เห็นด้วยครับ พี่แก้วช่วยผมหน่อยดิช่วยมันค้าขาย ค้าขายกูเห็นด้วยแต่ว่าตอนนี้ น้องเดชซักมีเงินทุนเท่าใด3 บาทครับ3 บาทมึงไอ้ทอง ของกูเป็นเช็คอยู่ป่ะ เช็คธนาคารน้อยเช็คเบอร์นี่ปัดโจ้ย การเป็นอันว่าไม้บาทเดียวเราเบอร์ไม่รู้ตุกไม้กูยัง2 บาท5 บาท บริษัทวางแผนลงทุนค้าขายมีเงินทุน5 บาท พรุ่งนี้ขายขี้หัวแห้ง การค้าขายมันจะมันง่ายไงน้อง แต่เราไม่มีทุนนะพี่ทอง เราค้าของที่ไม่ต้องซื้อ ไอ้ไรหยอดบัวบอก หยอดมุ้ย หยอดจิก หยอดยาหลวง มึงกินเล่ที่มึง50 มัดไอเดชสัก50 มัดกู50 มัดไปลาด50 มัดเราไปขายมัดหนึ่ง3 บาท แม่ค้าก็ขายต่อมัดหนึ่ง5 บาท50 มัด มัดหนึ่ง3 บาท150ใช่ไหมใช่ครับ150 150 3 คนแต่ได้แก่450 450กี่วัน30,000มันเป็นไปได้นะพี่ทอง เดียวกันเลยโต๊ะมันต้องเปลี่ยน มึงคิดแต่เรื่องขายเอาและกุยคือว่าตาเอ็นด้วยกับกูช่วยทำ ยอดยาหลวงมัดหนึ่ง3 บาทว่างได้จักมัดมันต้องไปชิงกับเจ้าของยอดยาหลวง เคยเห็นหมดแดง ขึ้นเก็บยอดยาหลวง เราเก็บยอดยาหลวงมันก็กบเคยเรา มึงคิดต่อ คดีได้มาแล้วและ50 มัด จากบ้านจนแดนเราไปลาดขารถเท่าไหร่20 บาทครับ20ไปครับ40ครับ40ขายได้150เหลือแต่แดต้องเสียค่ารถแต่40ก็ยังเหลือ110 บาทไม่กินไรมั่งเงินเต่าแกอย่าหลวง ไม่เหนื่อยมั่งเงิน ก็กินเถอะกินอะไร ข้าวหมูแดงจานหนึ่ง มีม2 จาน จานเท่าไร30 2 จาน60ตึงจุบยงจุบยาไรไม่อยากมาเงิน มวน2 บาท เสือตะกร้ามวน10 บาท อันดอก10แล้วเป็น70โอ้เดียวเลยเขาว่าลาดไม่ใช่ให้เขาที่โด ตรงเสียเนี่ยแล้วพอมึงอุ่นไว้ลาด เท่าไหร่พี่แก้ว10 บาทเรา เป็น80 80แล้วตึงน้ำแกงเปล่าเรา
5 บาทแล้ว85 85กันนี่มึงคิดแล้วแต่รถไม่ใช่ก็ลบเขาดีเปล่าแล้วไม่ใช่ก็แค่มาตรงแต่แค่อย่าหลวง ว่างก้อยมาวันใจเหนื่อยไปเจอเลี้ยงเหล่า กูไม่ปลอกไข่ไข่หมดแดงแหม่มหน้าลวดหนึ่งปน ซอยโอ้หมดแดงว่างี้ได้ไข่มันก็ไข่เราไว้ตอง เป็นจึกจริงไข่กัน กันนี้เราวันเสียเปรียบเราตุ้งปุ๋ยโป๊กกันแล้วย้อนไข่มันมือกุมไม้ไปทั้งจ้องมือมันก้าวเนี่ยก้ากางกิ่งกบไข่เราใครเอามือไปบีบหมดแดงไข่มันออกกันนี่ไม้ต้นไข่ลายเม็ดนี่คุณ มันชีวิตจนนะบดไม่จะมันหาหายว่างอีได้ ผมคิดว่า นานนะครับพี่แก้ว20 ปีก็ไม่ได้รบ เปลี่ยนวิธีใหม่พี่ทองทำไมเปลี่ยนแปลงอย่าตีมดไปหัวเลย วิธีที่สามทำไมอ่ะไอ้นี่ทุกไทยได้ไหนเร็วๆเสียงตะกี้ ทำไงอ่ะปล้นกับ ปล้นเหรอครับ ปล้นเหรอพี่ทอง เฮ้ยปล้นยังไงอ่ะเอาของมาก่อนช่วยขณะนี้ไอ้เสือสามคนวางแผนปล้นเครื่องไม้เครื่องมือครบอาวุธพร้อมยางวงสองเส้น อีปล้น จะไปปล้นได้ไง โอ้ปล้นก็มันได้ดอกปล้นบ้านเดียวอะแต่เขาไม่มีอาวุธ ปล้นที่ไหนอะ วัดชนแดน ปล้นวัดเหรอ โอ้ลุงใหญ่มีอาวุธนี่ ช่วยกูจะนับสนุนในหนองเดชสักเก้าวัดหรือที่กันแรงได้บวชเถอะเดียว ให้ปอในเชื่อต้องช่องเตือนนี้ก่อน ผมไม่เคยปล้นพี่ตรงผมกลัวไม่ต้องกลัวหรอกผีเสกมากไอ้กินอะไรนะเสกมากกับ เสกมากยังไงมากนี่ลงอักระลงกาตากินก็เร็วคึกกระน่องใจสู้ใจลำพองไม่กลัวเลยโอ้สุดยอด ไม่เจอตั้มแต่แก้ว ดีเลยพี่แก้วจริงกับพอต้องก็แข็งเรื่องมากเสกเอาละครับ มึงรูปเรือกูจอกมวยไว้ ขึ้นจอกเขาเอกพอมึงเสกมากไอ้กินในตองสุดยอดคำแรกกันมัด คำเดจ้องกันซอกคำเดจ้ามกันเก้า คำเดเจ้กันหักเอวคำเดห้าคิดว่าจิบจ้องคำกันอาวุธเผื่อนเม็ด ได้พ้น ชนะเลยพี่แก้วยันมากเผื่อนจัดจะแดกหยอกนึ่ง กินกาตึงไหว้ครูกูคิดว่าแล่มือเองหานแล้วเวียนว่าพอกลมลงไหว้ครูน้ำลายย่อยวอดวอดกรรมการช่วยก่อไม้โอวาดพอว่างปลัดปลอกกู มึงกินไอ้ปลูกพันหัวพันหางดิมึงเอาได้ มึงเชื่อไหมเด็ดจักตกลงนะพี่ทองถ้าไม่ได้เงินทองมาผมยินดีขับรถไปที่วัดชนแดนครับพี่แก้วไปไหมไปจะไปวัดเถอะ กินมากเสกนะตัวเดียวมึงกินมากเสกเขาเสกยังไงพี่ทองเดี๋ยวนะครับ <coughs> ตัวเดียวมึงรับมือคว้าเลยตั้งมากตั้งพลูใส่ปากพรอมกันนะแล้วเคี้ยวพรอมแล้วกลืน อย่าบ้วนน้ำทำไมอ่ะมันคมเลยอติตานว่าคมศัตรูตกลงครับ
นะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะกุโยมินพรหมินยมละการเป็นสุขสวายคือว่าเดียวกันมันกุกันไปจมก็ประกันประกันคุณเป็นใจชนะประดงกลางห้าประจันใจบันไดมันคนนึงกัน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 จะมันดึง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 ดังเครื่องที่เย็นเนี่ยนะ รับมือขวามือขวาเนี่ยครับ ใส่ปากเลย เกี่ยวกับ อย่าบัวนำ กลืนก็ประตูก็ประตูกลืนทีก่อนก็ประตู อีกทีครับ ขอประตูคือมันกับ เวียนหัวครับ
ขึ้นแล้วครับยันแล้วไป